สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรถ SPAA อีกหนึ่งคันที่นับว่ามาเป็น SPAA เถอะ นะครับผมหลังจากถ่ายคลิป SPA หลายคันที่แบบไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ <laughs> มันรถต่อสู้รถถังชัดๆเลย อย่างแบบ Falcon อย่างเงี้ยอย่างแบบ CSU 57ซึ่งไอ้คันที่พอเห็นกันอยู่ก็เรียกว่าก้ำกึ่งดีกว่านะครับผม โดยที่คันนี้นะครับผมมันก็คือรถ Gepard Gepard คุณจะอ่านยังไงตามสบาย นะครับผมจะเรียกว่า Gepard โดย Gepard นะครับผมของเยอรมันจะมี 2 คันก็คือตัวนี้ 8.3 เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ Gepard 1A2 ที่เป็นตัวเดิมแค่ติดสติ๊กเกอร์เพิ่มขึ้นมานะครับผมจรวดสติงเกอร์ โดยที่ Gepard ในเกมตอนนี้นะครับผม ถ้า Gepard จริงๆจะมีแค่ 2 คัน แต่ว่าคันที่เป็นตระกูลแยกย่อยของมันก็จะมีอีกนะครับผม ก็รวมกันทั้งตระกูลแยกย่อยของมันเลยนะครับ ก็คือ 4 ประเทศก็คือเยอรมัน อังกฤษ ก็จะมี Chieftain Marksman นะครับตัวนี้ สวีเดน ก็มีนะครับเป็น Marksman แต่แชสซีรถมันเป็น2A4 ตัวนี้ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่ไม่อยากนับอ่ะแต่จะนับกันไหมคุณผู้ชมคิดว่ายังไงคือประเทศจีน PGC 09 นับกันไหมอ่ะ เพราะว่ามันก็เป๊ะมันก็เหมือนอยู่นะ แต่ คุณผู้ชมว่ายังไงครับนับมันไหมเอ่ย นั่นแหละคอมเมนต์บอกผมที โดยที่คันนี้นะครับผม Gepard คันนี้ rank 6 สัญชาติเยอรมัน Battle Rate 8.3 แต่ก่อน 8.0 ซึ่งของดีอัปเรตขึ้นมาลำบากนิดหน่อย นะ อาวุธนะครับผม 35 มิลลิเมตร Oerlikon KDA ขนไปได้ 680 นัดนะครับผม 2 กระบอก กระสุนมี 2 ชุดนะครับ ชุดแรก 640 นัด ชุดที่ 2 40 นัด smoke 8 ลูกยิงออกทีละ 2 อัตราการหมุนป้อมปืน 76.5 องศาต่อวิ มุมกด -10 มุมเงย 85 อัตราบรรจุกระสุน 1.1 วินะครับ เป็น basic อัพเต็ม แล้วก็ fire rate 550 นัดต่อนาที เกราะนะครับตรงตัวถังด้านหน้า 30 ด้านข้าง 25 ด้านหลัง 20 ป้อมปืนด้านหน้า 25 ด้านหลังด้านข้าง 20 พลรถ 3 นายผบ.พลปืนพลขับนะครับผม ตามนี้แล้วผบ.ก็คุมปืนหลักได้ น้ำหนัก 46 ตัน แรงเครื่อง 830 แรงม้าครบรอบที่ 2002 Max Speed 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม SPAA กระสุน 4 ตัว Default DM11A1 DM13 แล้วก็ DM23 ลูกเจาะเกราะ AP นะครับผม0องศา10 เมตรเจาะ 68 30 องศา 52 60 องศา 26 ส่วนกระสุน sabot เจาะ0องศา10 เมตร เจาะ 127 30 องศา 116 60 องศา M8 ซึ่งกระสุน sabot นี้นะครับผมคุณจะขนไปได้แค่ 40 นัดเท่านั้น ที่เหลือตามสบาย โอเค Gepard นะครับผมก็จะเตือนก่อนสำหรับใครที่มาเล่น SPAA สายเยอรมัน แบบยุคแรกๆนะครับผมอย่างเช่นตัวผม รถ AA เรดาร์คันแรกที่เล่นคือ Vulcan M163 แล้วพอมาจับคันนี้ปุ๊บคืองงเอ้ยมันยิงยังไงวะ เพราะว่าปืนเป็นปืนแฝดนะครับผมมันวางข้างเพราะ Vulcan มันวางตรงกลาง ดังนั้นเอาเป้าทาบได้เลยแต่คันนี้มันต้องเผื่อนิดหน่อย นะครับ ส่วน Marksman อันนี้ก็ได้ยินมาว่ากระสุนมันหยอดกว่า Gepard ทั่วไป อันนี้ใครที่ confirm ได้ก็บอกผมทีว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะชิปท่าน Marksman ไม่เคยเล่นไอ้ตัวกุล Marksman ไม่เคยเล่นเลยเล่นแต่ Gepard คำถามคือมันโหดไหมคันนี้ ที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมว่าเป็นรถก้ำกึ่งระหว่างต่อสู้อากาศยานกับต่อสู้รถถัง เพราะว่า fire rate ที่มันให้มาและกระสุน sabot ที่ให้มา ถ้าเกิดเจอใครหันข้างให้คุณยิงได้ทุกตัว นะครับ แต่ว่ารถคุณบาง หลักๆเลยรถคุณบางบางมาก งั้นก็ระวังด้วยละกันนะครับ ถ้าเกิดมีคนเห็นหัวคุณอย่างเงี้ยก็ระวังเรดาร์ก็ระวังละกันนะครับผมเจอพวกกระสุน HE เข้าไปก็ตายกันหมดนะ ระวัง แล้วก็ด้วยความที่แต่ก่อนมัน 8.0 นะครับผมเครื่องบินที่เราจะไปเจอกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็ต้นเครื่องเจ็ตแต่ยุคเนี่ย 8.3 ใช่ไหมถ้าเกิด up tier 9.3 แล้วก็จะเจอแบบ F100 Super Sabre เจอ F104 Starfighter เจอ MiG 17 MiG 19 MiG 21 ก็อาจจะยิงลำบากนะครับ แต่อันนี้กรณีที่เกิดว่าคุณ up tier นะ ถ้าเกิดคุณเจอ tier เดียวกันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ ปัญหาของเราคือฮอ ว่า Gepard ตามตรงกระสุนมันก็วิ่งช้าอยู่ แต่ คุณก็ต้องกะดีๆนะครับผมคันนี้ก็ระวังกันด้วย ส่วนคันนี้นะครับผมจะหยิบไป 2 คันก็คือ Gepard คันนี้แล้วก็ M48A2G เอาไปเล่นพังๆนะครับผมรอเครื่องบิน spawn หรืออาจจะได้เอาไปยิงรถถังด้วยแหละถ้าเกิดได้เจอนะครับผม โอเคครับผม ส่วนเซตกระสุนจะแนะนำคุณมายิงเครื่องบินก็โหลด HE ไปซะ DM11 หรือถ้าเกิดคุณอุตริจะได้ยิงรถถังก็โหลด DM13 ไป แล้วก็พก sabot ไปด้วย sabot เอาไว้เผื่อป้องกันตัวฉุกเฉินนะครับ เจาะแรงๆ ตามนั่นแหละ โอเคครับ ตามนี้ป่ะ gameplay let's go โอ้ย เวนเลย T55 ถือดิ
敵の支援機体第1号、行きます。
M60 มันต้องมีอีกเดี๋ยว T32 เหรอ เวรแล้วไง T55 มาละ Help ช่วยด้วยครับ เอออยู่ข้างๆกูเลย เครื่องบิน ช่วยเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวเอาชีวิตรอดก่อน Artillery Strike ไอจิ๋ว เรียบร้อย
悪くないですね。
BMP
悪くないですね。
อ๋อ โอ้โห แคนนาวอนเลยเหรอ ไม่รู้กูไปละกูถอยละ T72 เอาให้หน่อย ไม่รู้กูไปละอย่าไปยุ่งกับกูเลย ว่ายว่ายว่าย ของแบดลี่ เสียงรถ โอ้โอ้โอ้ โอเคเกือบตาย กูเกือบตาย thank you ที่รีคูเช ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย โอ้ยเข้าครับเติมคนเติมกระสุนเว้ย เฮ้ยเรดาร์ตรวจเถอะกูจะยิง เรียบร้อยล่วงตู่สี่ หย่อนแล้วด้วย มีฮอ เสียงฮอซ้าย ออกไปกูก็โดนดิ อ๋อไม่ต้องละ ยิงเรียบร้อยล่วง
はい、悪くないですね。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้อันตราย เสียงเครื่อง ฝั่งเราโอเค โอ้โหเล่นในเอทำไมมันหลอนงี้วะ PV B501 BMP BMP ไม่มีจรวด ออกมาเดี๋ยว เรียบร้อย Marksman โอเค Marksman ตาย โอเคเรียบร้อย อัลฟา7บาคานนะ โอเคบาคานตาย thank you วันจุ แคป A แคปไปเถอะ
特務支援機隊第1号、行きます。
เวแล้วยิงมันไม่ตาย ออกมาเด้ ตัดปืนตัดปืนตัดปืน ตัดดิเฮ้ย โอ้โหไม่ตัด ห่อ เรียบร้อย ร่วง หลังเราห่อสองลำ ด้านหน้าไม่เงียบเลยวะ เรดาร์ตรวจไม่เจออะไรนะ เจอแต่ห้องฝั่งเดียวกัน
ここからどうすればよいでしょうか。
4 กิโล ห่อ
着弾を確認しました。
ร้อยล่วงแล้ว ล่วง
命中しました。はい、悪くないですね。
โดน
着弾を確認しました。
H34 ล่วงแล้ว
はい、悪くないですね。
ม้วนมาเดี๋ยว เรียบร้อย มิกเหรอ โอเค โอ้ EXM โดนรื้อบ้าน โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผมแล้วก็เผื่อใครที่ตัดสินใจว่ามันดีหรือเปล่าวะจะเก็บดีไหมก็เก็บมาเลยครับของดีแต่ถ้าเกิดคุณมาเล่นเยอรมัน AA คันนี้เป็นชาร์จแรก ก็ถ้าเกิดคุณชินแล้วแล้วพอคุณไปเล่นคันอื่นคุณก็จะสบาย นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นชาร์จอื่นแล้วมาจับคันนี้ก็รู้สึกแปลกๆหน่อย ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าปืนมันเป็นปืนติดข้างไม่ใช่ปืนติดตรงกลางนะครับผมก็ เวลาเล็งก็เล็งเผื่อหน่อยนะครับผมเผื่อซ้ายเผื่อขวาด้วยเล็งเอาสักกระบอกหนึ่งให้กระบอกนี้โดนเป้าครับผมง่ายๆตามนั้นแหละโอเคครับ ก็ ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับแล้วก็อยากเห็นขั้นไหนก็คอมเมนต์มานะครับผม ตามนะครับผมบ๊ายบายโอ้ย